สวัสดีจ้าพี่น้อง พามาเบิ่งดอกอันไอ้นี่ ไอ้อิหยังของเขาเอิ้นดอก ภาษาเยอรมันจำบ่ได้คือเก่านั่นล่ะพี่น้องจ้า ผักกวางตุ้งนั่นล่ะเขาจะเอิ้นกวางตุ้งฝรั่งนั่นล่ะพี่น้องงามคักงามแน่พุ่นน่ะเหลืองเอิมเซิมเลย กวางตุ้งฝรั่งพี่น้องขึ้นดอกคักเนาะ <laughs> มื้อนี้พามาเบิ่งอากาศก็ครึมๆพี่น้องจ้า เบิ่งนำกันเขาเจ้าปลูกเป็นไร่โอ้ยงามคักขออนุญาตเพิ่นถ่ายงาม งามคักนำแน่พี่น้องมาส้มนำกันเด้อจ้าดอกเหลืองเอิมเซิมกวางตุ้งฝรั่ง กินได้เด้อพี่น้องนี่สามารถกินได้ตั้งแต่เพิ่นเป็นดอกพุ่นนะกินได้นี่นะ เอาไปผัด ไปผัดไปลวกไปนึ่งกินได้จ้ะกวางตุ้งฝรั่ง มาส้มนำกันพี่น้องจ้าอ่อนซ้อนเนาะงามงาม มาส้มนำกันจ้ะพี่น้องจ้างามคักงามแน่พุ่นนะแต่ผักกวางตุ้งพุ่นนะ งาม งามมาเป็นไร่ไร่แล้วก็เจ้าปลูกจ้ะ งามคักงามแน่เป็นป่าอึ้งตึงอยู่พุ่นนะ อ่อนซ้อนจ้ะมาเบิ่งนำกันพี่น้องจ้า มาเบิ่งมาส้มนำกันเด้อจ้ะงามคักงามแน่จ้ะ เขาเจ้าปลูกเป็นไร่เด้อพี่น้องพุ่นนะ บรรยากาศพร้อมจ้ะ มื้อนี้เป็นครึมๆแม่จ้ะพี่น้องครึมครึม งามคักงามแน่พุ่น เขาเจ้าปลูกเป็นไร่ ปลูกประเทศน้ำมันเด้อพี่น้องผักอันนี้นะเพิ่นปลูกประเทศน้ำมันจ้ะ นี่ เขาเจ้าปลูกประเทศน้ำมัน งามคักเนาะ ดอกเหลียงเต็มไปหมดเลย ดอกงามงาม อ่อนซ้อนเนาะพี่น้อง ดอกงามคักงามแน่ จังซี่ กำลังออกสีเหลืองๆ จักหน่อยก็แก่ได้นี่ ฮัลโหล <laughs> จักหน่อยอันแก่ออกมาแล้วอันเพิ่นก็เอาเม็ดน่ะไปเฮ็ดน้ำมันพี่น้อง เขาเจ้าก็สิเอาเม็ดไปเฮ็ดน้ำมัน ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งพร้อมพี่น้องจ้า มีแต่ไร่อันนาเขาเจ้าพุ่น ขึ้นไปเทิงภูก็ไร่นา เขาเจ้าเฮ็ดอันข้าวสาลีพี่น้องจ้า เขาเจ้าเฮ็ดข้าวสาลี ผลซ้อนเนาะพี่น้องพุ่น เลี้ยงเอิมเซิม ต้นเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ต้นใบเพิ่น นี่เพิ่นแก่แล้วเนาะ จักหน่อยกันแดดแดดร้อนๆเพิ่นก็สิ เหลืองเอิมเซิมคักๆแล้วเพิ่นก็สิเป็นหมากแล้วบัดนี้ เป็นหมากแล้วเขาเจ้าก็ใช้รถตัด ตัดเพิ่นเอาไปเฮ็ดน้ำมัน ไปเฮ็ดน้ำมัน พวกน้ำมันพอกน้ำมันพืชนะพี่น้องจ้า จนสุดแสงหูแสงตา <laughs> สุดไปเบิดพุ่น ถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งจ้ะบ้านเฮามันบ่ได้เฮ็ดจั่งซี้เนาะ <laughs> บ้านเฮาบ่มีเด้ <laughs> บ้านเฮาบ่มี พูนขึ้นไปเทิงพูนสูงๆพูนก็แม่นเด้พี่น้องพูนสูงๆพูนนะ เทิงสูงๆพูนนะ แม่นเบิดเหลืองๆพูน ขึ้นเทิงเขาเขาเจ้าออกมาทางนอกนั่นในเมืองทางนอกอันเขาเจ้าเอิ้นหยังก็ทาง อันนอกเขาเจ้าสิเฮ็ดไร่ ไร่ข้าวโพดไร่ผัก ไร่ผักเฮ็ดน้ำมันจั่งซี้ล่ะดอกผักกวางตุ้งนี่ล่ะจ้ะ เจ้าสิเฮ็ดเป็นไร่ ไร่ข้าวโพด ไร่ผักเขาเจ้าสิเฮ็ดกัน นี่เป็นไร่ผักกวางตุ้ง งามคักงามแน่เนาะพี่น้อง อากาศก็บ่ค่อยดีพี่น้องออกครึ้มๆมื้อนี้นะ ถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งจ้ะ งามคัก ไปทางพู้นก็แม่นห้วยพู้นพี่น้องห้วย ขึ้นนู้นก็แม่นภู แสงสุดแสงหูแสงตาเลยพี่น้องจ้ะ <laughs> อ่อนซ้อน สุดแสงหูแสงตาเลย งามคัก เสียดายบ่มีแดดนะคันมีแดดก็สิงามกว่านี้อยู่เป็นครึ้มๆพี่น้องมื้อนี้ ก็จั่งฝนสิตกนี่ล่ะ งามคักงามแน่ เดี๋ยวคันมันเขาเจ้ากินเขาเจ้าก็สิกินซุมอ่อนๆจั่งซี้พี่น้องนี่ เป็นอ่อนๆนี่กิน แต่นี้มันกินบ่ได้แล้วจ้ะเพราะว่า เป็นดอกละ แก่ละ เหลืองเอิมเติม เป็นแสงหูแสงตา ถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งจ้ะ <laughs> บ้านเฮาบ่มีเดะเนาะทางเมืองไทยเฮาเขาเจ้าบ่ได้ปลูกจั่งซี้เนาะปลูกก็ปลูกผักกินธรรมดาเนาะ ครึ้ม บ่มีแดดพี่น้องมื้อนี้เป็นครึ้มๆจั่งใดบุล่ะ ซ้อน จักหน่อยนี่ก็สิ เป็นหมากแก่แล้วนี่จักหน่อย ออกมาทางบ้านนอกสิมีแต่ ไร่แต่สวนล่ะพี่น้องจ๋า เจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนไร่ข้าวโพด ไร่ผัก ไร่นั่นไร่ เฮ็ดผักเฮ็ดหญ้า อันนี้เป็นไร่ ผักเขาเจ้าเฮ็ดน้ำมัน ซ้อน งามคัก ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องจ้า กันมักก็ฝากกดติดตามเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องจ้า จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆสู่พี่น้องเบิ่งอีกต่อไปนะจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง